สวัสดีครับผมพลจากช่อง Sweet Creation Channel นะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่ สี่ แล้วผมจะมาพูดในหัวข้อที่ว่าระหว่างการซื้อ Franchise กับการทำร้านเอง สิ่งที่ต้องคิดก่อนตัดสินใจลงทุนมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะมาพูดในเรื่องในแง่ของการซื้อ Franchise นะครับ ว่าการซื้อ Franchise เนี่ย เหมาะกับใครมีข้อดียังไง สิ่งที่คุณจะได้รับ แล้วก็รวมถึงข้อเสียทั้งหมดนะครับ การซื้อ Franchise เหมาะกับใคร การซื้อ Franchise จริงๆแล้วเนี่ยมันเหมาะกับผู้ที่มีงานทำประจำอยู่แล้วนะครับ หรือไม่มีเวลาในการมาศึกษาธุรกิจต่างๆนะครับ แล้วก็มีความเชื่อมั่นในแบรนด์ที่คุณจะซื้อเป็นอย่างมากนะครับ หรือมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจหลายอย่างนะครับ และก็ต้องการลงทุนเพิ่มเติมโดยให้เสียเวลาน้อยที่สุดนะครับ การซื้อ Franchise ก็จะเหมาะกับคุณนะครับ สำหรับข้อดีในการซื้อ Franchise ก็คือคุณสามารถเริ่มกิจการได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องมีความพร้อมในด้านเงินทุนและการลงทุนและเวลาในการเปิดร้านช่วงแรกๆพอสมควร แต่ยังไงก็ยังน้อยกว่าการทำร้านเองนะครับ สิ่งที่คุณจะได้รับเลยนะฮะก็คืออย่างแรกก็คือความรู้ในการบริหารแบรนด์ต่างๆทั่วไปนะครับ ก็ แบรนด์ต่างๆส่วนใหญ่นะครับที่ขาย Franchise ก็จะเติบโตค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็เติบโตรวดเร็วนะครับ แล้วก็ต้องผ่านการบริหารจัดการแบรนด์มาอย่างเข้มข้นจนสามารถขยายจนมีชื่อเสียงได้ แล้วก็ความรู้เหล่านั้นนะครับก็จะถูกถ่ายทอดมาถึงผู้ซื้อ Franchise อย่างคุณนะครับ ทำเลที่ตั้งนะครับก็เป็นที่แน่นอนว่า แฟรนไชส์เซอร์หรือเจ้าของ Franchise เนี่ยเขาก็จะมี connection ต่างๆในการนำพื้นที่มาเสนอให้กับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทำเลดีทำเลไม่ดีทำเลในห้างหรือ community mall ต่างๆนะครับถ้าเกิดเราอยากทำร้านเนี่ยการที่เราไปเริ่มเองทำเองการไปติดต่อกับห้างติดต่อกับ community mall มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากแต่พวกเขามักจะมี connection ที่ดีมายื่นข้อเสนอให้เราได้เลือกซื้อเสมอครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องการได้รับการ supply สินค้าที่ถูกกว่าครับ เพราะว่าปกติแล้วเจ้าของ Franchise เนี่ยจะมีการสั่งซื้อสินค้าหรือวัตถุดิบมาในระดับปริมาณที่สูงที่เรียกว่า economy of scale เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ ได้เปรียบในเรื่องของการทำต้นทุนครับ แล้วก็การที่เขานำสินค้ามาขายให้กับลูก Franchise เนี่ยก็จะได้ในราคาที่เหมาะสมพอสมควรนะครับ ไม่มากไม่น้อยนะครับ ในเรื่องของการทำ Marketing เกี่ยวกับแบรนด์ที่ทำ Franchise นะครับ ก็จริงๆแล้วจะเรียกว่าต่อยอดมาจากอดีตที่เขาเคยเปิดร้านมาไม่ว่าจะกี่สาขาก็ตามการทำ Marketing ได้ผ่านการ คัดกรอง ได้ผ่านกระบวนการความคิดต่างๆมา ก็จะทำให้เขามี marketing ที่ดีกว่าร้านใหม่ๆที่จะเปิดร้านเองครับ สุดท้ายสำคัญมากๆเลย ข้อดีของการซื้อ Franchise ก็คือการดีลกับ พวก food delivery ต่างๆ ซึ่งตอนนี้ถือว่าสำคัญมากครับ ถ้าเราเป็นรายใหม่แล้วเราไปเริ่มทำ food delivery เลยอ่ะผมต้องบอกเลยว่ามันเสียเวลาค่อนข้างมากนะฮะ ก็อาจจะใช้เวลาเป็นอาทิตย์ อย่างเช่น food delivery เจ้าใหญ่ที่เรารู้จักกัน แต่ว่าถ้าเป็นอย่าง Franchise เนี่ยเขาจะมีการดีลกับ food delivery อยู่แล้ว และด้วยระบบ system ข้างในอะไรเอ่ยก็ตาม ยิ่งเพิ่มสาขามาก ยิ่งทำให้มีข้อได้เปรียบในการเจรจาต่อรองกับ food delivery มากขึ้นด้วย รวมถึงการ Copy ข้อมูลไปใส่ให้แบรนด์ใหม่ๆ ก็จะทำได้ค่อนข้างรวดเร็ว นะครับ ต่อไปจะมาพูดในเรื่องของข้อเสียของการซื้อธุรกิจ Franchise กันบ้างนะครับ ก็ธุรกิจที่คุณซื้อมาอาจจะไปไม่รอดนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่มีความรู้เรื่อง Franchise เลย หรือคุณคาดหวัง Franchise ค่อนข้างสูงนะครับ ก็จะทำให้ขาดการวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของ แบรนด์ Franchise นั้นๆนะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของคุณอาจจะได้ธุรกิจที่ค่อนข้างไม่ตรงใจไม่ถูกใจ เพราะว่าผมเคยมีลูกค้าหลายท่านน่ะเวลามาถามในเรื่องของ Franchise ชอบมาถามว่าฉันสามารถขายอันนู้นได้ไหม ขายอันนี้ได้ไหม จะ add on ได้ไหม ต้องบอกเลยว่า ปกติการทำ Franchise ซะส่วนใหญ่นะครับ คุณจะต้องขายสินค้า แล้วก็ซื้อสินค้าจากตัวแฟรนไชส์เซอร์หรือบริษัทแม่เท่านั้นครับ อันนี้คือข้อจำกัดเลยนะครับ แล้วก็เรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องของคุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจในการทำ Franchise ให้ดีพอ เพราะคุณไปคาดหวังกับสิ่งที่ตัวแฟรนไชส์เซอร์เขาจะ supply ให้คุณนะครับ แล้วทำให้คุณไม่มีเวลาทำให้คุณไม่ได้ใส่ใจ ในการดูแลร้านจริงๆผมบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดนะครับ ต่อให้คุณไปซื้อ Franchise มานะฮะแต่สิ่งที่คุณต้องคำนึงก็คืออ่า คุณต้องดูแลธุรกิจของคุณนะครับ เพราะว่าเปรียบเสมือนร้านของคุณนั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องต่อมาข้อเสียนะครับ ก็จะมาในเรื่องของถูกจำกัดในการซื้อวัตถุดิบนะครับ เช่นบางทีคุณอาจจะเดินเข้าแมคโครโลตัสหรือที่ไหนก็ได้ แล้วคุณเห็นวัตถุดิบต่างๆอ่าเช่นไม่ว่าจะเป็นหลอดไม่ว่าจะเช่นไม่ว่าจะเป็นถ้วย หรือเป็นท็อปปิ้งต่างๆ ในการทำไอศครีมหรือทำเครื่องดื่ม เอ๊ะทำไมมันถูกอ่ะที่ฉันไปซื้อ Franchise มามากเลย แต่ว่าคุณไม่สามารถไปซื้อของเหล่านั้นมาได้ เพราะว่าคุณถูกล็อกโดยตัวแฟรนไชส์เซอร์นั่นเองครับ ข้อเสียข้อสุดท้ายนะครับก็คือแฟรนไชส์ซีหรือผู้ซื้อนะครับ จะต้องเสียค่า royalty fee ค่า marketing fee ค่า Franchise fee ต่างๆนะครับ ก่อนเริ่มกิจการนะครับ ก็เปรียบเสมือนการลงทุน แล้วก็ไปซื้อความรู้จาก ตัวแฟรนไชส์เซอร์ครับต่อไปจะเป็นในเรื่องของการเปิดร้านเองแล้วนะฮะถามว่าการเปิดร้านเองเหมาะกับใครนะครับก็คือเหมาะกับผู้ที่มุ่งมั่นมีเวลาและเป็นผู้ที่มีใจรักในการทำธุรกิจมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยแต่ท่านควรจะทำงานในระดับที่เคยทำงานในองค์กรต่างๆเคยอยู่ในแผนกต่างๆมาก่อนนะครับแล้วก็เริ่มจากการทำธุรกิจเล็กๆมาก่อนอาจจะล้มเหลวอาจจะ success แล้วก็คุณมองเห็นในทางไปต่อนะครับแล้วก็มีเวลาในการคิดวิเคราะห์แยกแยะพอสมควรเลยจนมองเห็นว่าการเปิดร้านเองอ่ะเป็นการเพิ่มโอกาสในทำในการทำธุรกิจอย่างหนึ่งนะครับโดยใช้ resource ที่ตัวเองมีนะครับบางครั้งอาจจะถูกกว่าการทำ Franchise นะครับข้อดีของการเปิดร้านเองนะครับข้อแรกเลยนะครับคุณจะได้ความที่เป็นอิสระทางความคิดนะครับคุณจะสามารถคิดค้นทำได้ทุกอย่างทำได้ทุกเมนูที่คุณต้องการนะครับโดยคุณสามารถทำ resource คุณสามารถทำ research หา resource ต่างๆเท่ามากเท่าที่คุณจะต้องการได้เลยนะครับแล้วก็เวลาคุณสามารถคำนวณได้แม้กระทั่งกำไรขาดทุนทำต่างๆนานานะครับที่สำคัญเลยคุณสามารถคิดค้นเมนูได้ตามใจคิดคุณอยากขายอะไรคุณสามารถขายได้ทุกอย่างที่คุณต้องการนะครับข้อต่อไปก็เป็นในเรื่องของคุณได้ใช้ไอเดียในการทำธุรกิจเต็มที่นะครับก็ถือว่าได้ทดสอบฝีมือของคุณไปอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าคุณต้องทำทุกอย่างได้ด้วยตนเองตั้งแต่การดิวพื้นที่การลองเปิดร้านนะครับผมการหาสถานที่ต่างๆนะครับเมื่อคุณเปิดร้านและทำร้านไป success ในระดับหนึ่งคุณอาจจะไปขยาย Franchise ของคุณต่อก็เป็นไปได้ครับ